งานเช้าของคุณ CEO ดาราสาวแอบิเกลค่ะ เป็นงานวิ่งนะคะของดาวนี่วิ่งพิสูจน์กลิ่นว่ากลิ่นดาวนี้จะติดทนนานไหม และอยากจะบอกว่าคุณดาราสาวของพี่ๆวิ่งเข้าเส้นชัยไปแบบชิวๆไม่เหนื่อยเลยค่ะ และนี่น่าจะเป็นเคล็ดลับของคุณ CEO คนเก่งนะคะ วิ่งยังไงไม่ให้เหนื่อย วิ่งยังไงเหมือนไม่ได้วิ่ง พี่ๆก็สามารถนำไปลอกเลียนแบบได้นะคะ วิ่งค่ะพี่มอสวิ่งวิ่งเกลยังไม่เหนื่อยเลยยังทักทายพี่ๆ FC ได้อยู่เลยค่ะ เรียกว่างานนี้นะคะ พี่มอสเพื่อนเกลเป็นทุกอย่างให้เกลแล้วจริงๆ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักแบบสุดๆเลยนะคะ
เกลบ๊ายบาย
งานนี้ไม่ใช่แค่น้องเกลนะคะ ยังมีพี่สายฟ้าพายุนะคะ ไปร่วมวิ่งด้วยในตอนเช้าค่ะ สมกับเป็นครอบครัวรักสุขภาพครอบครัวนักออกกำลังกายจริงๆเลยนะคะ
พี่สายไหวไหม
โอ้เก่งมาก
เก่งกันทุกคนเลยนะคะ พี่ยุเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งค่ะ ในส่วนของพี่สายฟ้านะคะ เน้นจบไม่เน้นอันดับค่ะ และนี่ก็คือข้อสรุปของการวิ่งวันนี้เครดิตจากคุณลุงนะคะ และโมเมนต์นี้ที่ขาดไม่ได้นะคะ โมเมนต์ happy happy มีความสุขระหว่างคุณ CEO แอบิเกลกับแบงค์เขียวของเขา ความสุขขณะรับแบงค์เขียวจากพี่ๆ FC ค่ะ
เหลือรอบหนึ่ง เหลือรอบหนึ่ง แอบโกงแอบเข้าก่อน เราแตะไว้ก่อน ชอบมากที่เมื่อกี้ไม่ได้ไปวิ่งแค่อ๋อเมื่อไหร่จะเล่นเกมโอเคโอเคเกลเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อยนะสู้ๆค่ะ
โมเมนต์สุดน่ารักน้องเกลให้กำลังใจพี่ๆ FC นะคะ ก่อนการเล่นเกมก่อนการแข่งขันค่ะทุกคน ในงานมีแต่โมเมนต์สุดน่ารักนะคะทุกคนค่ะ ทั้งพี่สายฟ้าพายุน้องเกลนะคะ ก็คือรวมใจกันนะคะ แบบว่าเสิร์ฟพี่ๆ FC ไม่หยุดเลย
ของนา
แอดมีโมเมนต์ในงานวันนี้มาฝากนะคะ ซึ่งเป็นงานในช่วงเช้าค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าความน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ
วางลงและขึ้นวางลงและขึ้นทีนี้เพิ่มนิดนึงเราจะขยับปลายเท้าได้ไหมเอื้อมสูงๆจะไปแตะฟ้าได้ไหมครับเอื้อมสูงไปแตะฟ้าฟ้าอยู่ไหนฟ้าอยู่ไหนอยู่บนแตะฟ้าขึ้นเอื้อมลงอีก10 วินาที9 8 7
และงานในครั้งนี้ คุณ CEO ดาราสาวแอบิเกลก็ถือโอกาสในการแก้ข่าวด้วยค่ะ
แต่งงานเหรอ
จะแต่งงานเหรอคะ
แต่งงานเหรอ
เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมคะ
ข่าวปลอม
สรุปนะคะ ข่าวที่บอกว่าน้องเกลเตรียมแต่งงานตอนอายุ 30 เป็น fake news เป็นข่าวปลอมนะคะ
Fake news ค่ะน้อง
แต่ว่า
ไม่รู้จัก fake news
แหล่งข่าวมาจากคนใกล้ชิดคุณเลยนะพี่ชายคุณนะ
เออพี่
แม้ว่าแหล่งข่าวจะน่าเชื่อถือเพราะว่าเป็นพี่ชายทั้งสองของแอบิเกลนะคะ แต่ตอนนี้คุณดาราสาวก็ได้ชี้แจงแล้วนะคะว่าไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นค่ะ
งั้นดาวนี้มีใครนะ
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ การทำหน้าที่ขายของก็เต็มที่ค่ะ คุณลูกค้าไว้ใจได้นะคะทุกคน ส่งท้ายคลิปนี้ด้วยความน่ารักเล็กๆนะคะ ของคุณดาราสาวแอบิเกลในงานนะคะ เก็บตกเล็กน้อยค่ะทุกคน
วิ่งพิสูจน์ไปกับ น้องเกล
9ถึงไหมคะขาตรงนี้ได้ไหม ขาตรงนี้ได้ไหมเก่งมาก5นะครับข้างนึงไว้ข้างหลังนะครับแล้วพยายามจะทรงตัวไว้นะทรงตัวไว้นะครับขาข้างหลังตรงนะขาข้างหลังตรงนะครับข้างหนึ่งยืนเต็มฝ่าเท้าขาข้างหลังตรงแล้วเราก็จะดันสะโพกตัวเองไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุดนะครับดันสะโพกแล้วก็ยกมือขวาขึ้นโอเคมองไปข้างหน้านะครับแล้วก็ดันสะโพกไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุด โอเคแล้ว4 3 2 1แล้วค่อยๆกลับขึ้นมาค่อยๆกลับขึ้นมาค่อยๆกลับขึ้นมา